สวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกับนักขวัญครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง ไปหาเก็บเห็ดเผาะครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหน้าฝนครับผมเห็ดเผาะก็สิออก ต่อไปเป็นเห็ดดินเห็ดตอนครับผม ไปมื้อนี้ก็สิไปครับ อ่าน้องชายกับพ่อกันครับผม มื้อนี้ ออกไปหาเห็ดเผาะกันสามคน ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปครับผมไปเดี๋ยวไปฮอดโคกฮอดป่า เดี๋ยวเขาสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึงครับผมไปกันเลย
หารอนี่น้องมึงก่อน แล้วทีนี้มันก็เห็นรถจากคันอยู่เลยรถของทางนี้เบิดแล้วเนี่ย
ฮะ
หามันหนี
ไม่ขอมาแต่สอบเอาไปเบิดแล้วบ่
เห็นมากก็บ่ว่าแต่เด็กแต่เช้ามาก็มีเสียแล้วก็แล้ว
หืม
มันอยู่ไสล่ะ
มันใช่จังสิไปทันเขา ซ้ำ
เสียงคนว่าออมแอมออมแอมอยู่
เขาขอทางไหนเบิดแล้ว
บักฮาเกี่ยมเด้อใครจะกวดมัน
สวัสดีครับมาพบพ้อกับผมนักขวัญครับผม มื้อนี้ก็พามาเล่นโคกเล่นป่าครับผม หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกมื้อนี้ เฮาสิพามาหาเห็ดเผาะครับผม มื้อนี้สิพามาหาเห็ดเผาะ มื้อนี้มากับพ่อกันพู้นพ่อกันอยู่พู้น พู้น มากับพ่อกันกับน้องตายครับผม มื้อนี้ก็ชวนกันมาหาเห็ดเผาะ มาสวยกว่าซุคนครับผมมื้อนี้เขาเจ้ามากันแต่โดนๆพู้นล่ะแต่พวกเขาเพิ่งมาถึงครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหามาหาเห็ดเผาะครับผม แล้วก็มื้อนี้บ่ได้เตรียมตัวอิหยัง นี่ครับผมไม่หาเห็ดเผาะไม่เคลียร์ บ่มีคือเขาบ่ได้เตรียมไว้ครับผม ไปเดี๋ยวมื้อนี้ได้บ่ได้ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับผม ว่าสิได้กันบ่มื้อนี้ไปไปเบิ่งกันครับผม มื้อคืนฝนตกมื้อนี้มันน่าสิออก มันน่าสิเห็นง่ายครับผมเพราะว่ามันสิออกแดนๆคำว่าแดนเนี่ยคือว่า มันสิขึ้นหน่วยครับผม มันสิเห็นหน่วยมันเลย เดี๋ยวเราจะหาเบิ่งน้ำน้ำไหลนี่ครับผม พอน้ำมันไหลปุ๊บมันสิ สะล่าง สะล่างไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวเห็ด แม่นบ่ครับ แม่นบ่ โอ้แม่นอีหลีครับผมนี่ ได้แล้วหนึ่งอันครับผม นี่ นี่มีอีกบ่หมูนะ แม่นบ่นี่ ยังไม่ขวดเขากะ เทอีหลี บ่ได้เตรียมไม้ขวดนะครับ มีอันเดียวนี่ติ มีหน่วยเดียวนี่ครับผม ปกติมันสิขึ้นเป็นหมู่เด้ เบิ่งนี่แถวนี้มีบ่ เฮ้ทางไหนวะ คือมาหน่วยเดียวได้วะ อืม เฮ้ยมีหน่วยเดียวอีหลีครับผม เอาบ่เป็นหยัง หากันต่อไปครับ พ่อบ่ ฮะ บ่พ่อ โอ้บ่พ่อครับผม ตายฮะ ก็ต้องว่าบ่พ่อห่วย บ่พ่อสิได้เอ๊ะแม่นบ่นี่ แม่นบ่เอ้ยนี่ครับผมนี่พอแล้วครับผมนี่ นี่แดงๆเลยนี่ นี่พอแล้ว นี่มันสิเป็นสิละครับผม มันสิเป็นแดงๆนี่สิ นี่ เบิ่งนี่นี่
มันแดนแดน
ได้อยู่บ่
สังเกตดอก
นี่ให้เบิ่งนี่ เพิ่งเห็นนี่ นี่
เดียวอ่ะ
เพิ่งเบิ่งนี่เนาะ หางดิจีบดิ เคียงดิมีบ่ มีบ่ มีมูลบ่ นี่แหละครับเบิ่ง การเชียร์หาเห็ดเพาะ กันพ่อมันก็สีขาวๆขึ้นมา
ก็คนก็พออันละดอก
เฮ้อจะมีดอกเดียวนี่บ่
ดอกเดียวเลย
โอ้เอา ไปยังหาเบิ่งไหมครับผม โอ้ ได้ทีละดอกว่ะ เอา พามาเบิ่งครับผม ตายว่าพอแล้วครับผมใส่ โอ้นี่ครับผม นี่สองดอกครับผมนี่ ดอกหนึ่งดอกสอง คือบ่มีเป็นหมู่อ่ะคือมีแต่ละดอกสองดอก
แค่นั้นแหละ
อืม นี่หยังวะ หรือมันไหลมาได้ใส่ อืม คือบ่มีหมู่มีหมู่มันเนี่ย
บ่มี
มองได้มองนั้นเท่ละดอกสองดอก อืม นี่ครับผม พออีกแล้วครับผมนี่ แต่มันหังมีอันเดียวไหมเป็นไหนมันเป็นอันเดียวนี่ มีทีละอันครับผมนี่ มันมีหมู่บ่มีพวกแล้วนี่ มาน้ำน้ำได้จังได มีทีละอันครับผม โอ้ปกติอยู่เป็นหมู่เลย เต็มอยู่ครับสมัยก่อน นี่ นี่มีทีละอัน โอ้ที่ไหนเป็นสัน โอ้เดี๋ยวอันหนึ่ง โอ้เนี่ยหนึ่งอ่ะเนี่ยหนึ่งอ่ะเนี่ยหนึ่งอ่ะนี่อ่ะ โอ้ สามสามดอกครับผม โอ้ย สามดอกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้ว มีบ่ฟังพี่ สามดอกครับผม เห็นบ่นี่ ดอก มีเคียงกว่านะ มีหมูมั้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บ่มีมีสามดอกนี่แหละครับผม ก็นี่แหละ เจ้าหน่อยเถอะปุ๊ เออ สองดอกสามดอกนี่วะ เอาแปลงไม่ดีกว่าไป ครับผมหาบ่มองไม่ มองไม่วะ ป่าป่ะ บอบอบอ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปสู่หมายที่สองครับผม หมายแรกก็คือเดินทางไปสู่หมายที่สอง ไปเบิ่งว่าหมายที่สองสิมีเฮ็ดให้เฮาเก็บบ่ครับผม เฮาสิหมานบ่มื้อนี้ สิได้พอแกงบ่ หึทางแยก แม่นบ่ล่ะ มื้อนี้ผู้นำทางของเฮาก็สิเป็นพ่อกันครับผม พ่อกันสิพาไปครับผมมื้อนี้เพราะว่า หน้าควรก็บ่ค่อยฮู้โคกปานใดครับผม บ่ค่อยฮู้ทาง ที่ว่าไปหาเห็ดปานใด ต้องอาศัยคนชำนาญพื้นที่ บ่ได้ชำนาญคักดอกว่าพ่อกัน เพิ่นบ่ได้มาโดนแล้วเพิ่นก็สิลืมโคกลืมป่า บ่คือสมัยแต่ก่อนครับเพิ่นฮู้จักหม้องหม้องหลาย ซุมื้อนี้เพิ่นก็หลงๆลืมๆแหน่แล้ว นี่มาพ้อรถเขาเจ้าหา พอรถเขาเจ้าอู้พุ่นข้างในข้างหลายครับผม รถเจ้าข้างในข้างหลายครับ พุ่นจอดที่สองคันสามคันพุ่นครับผม เห็นแต่รถคือบ่เห็นคน คนไปใส่ รถจอดอยู่สองคันครับผม แล้วคนไปใส่บ่ฮู้ โอ้ยกระจอดกับเพิ่นคักแน่คักแน่เนาะ คือไหล
นี่ละ
นั่นนี่สิเลยอีกหรือว่าเข้าไปจักหน่อยนี่ครับบ่
เฮ้ย ไปหาแนวไหน ให้ถุงยังนี่
เอาเอาเอาไป
อยู่น้ำคนใดหนึ่ง
เอาบนนะคุณ
หมอ หมอเอาบ่ซิ่ง
เอามาอันนี้ไป
ไปไปเบิ่งกันครับผม มาครับผม ง่ายมาปลาไหมพอดอกแรกแล้วครับผมนี่ นี่ ดอกแรกครับผม โอ้ดอกใหญ่เว้ยปลานี่ นี่ดอกแรกมาแล้ว มีหมูนี่ปลานี่ ขึ้นเทียละดอกวะ โอ้ดอกน้อยครับผม ดอกน้อย โอ้ บ่มี เท่านี้บ่ โอ้มีเท่านี้แล้วครับผม ดอกเดียว ดอกสองกับดอกน้อย ไปหามือดีครับผม โอ้ พอแล้วครับผม นี่พอแล้ว โอ้ งามครับผมมีอีกอันหนึ่ง นี่ครับ สองหน่วย มีอีกป่ะ โอ้ได้สองหน่วยครับผม ได้สองหน่วย ไปนี่ครับ นี่ครับผม พออีกแล้วครับผมนี่ นี่ เห็นไหมครับนี่ พออีกแล้ว มีอันเดียวอีกแล้วมั้ง พ่อเธออันเดียวเถอะ อุ้ยนี่สองอันครับผม สองแล้วสองแล้ว สองอันแล้วนี่ นี่ อุ้ยสามแล้วครับผมสามแล้ว สามแล้วครับ อีกวะ มีแค่สามอันครับผม นี่ ได้มาสามอันนะอันนี้ไงเลย อืม ไหลน้ำน้ำหรือว่านี่ เท่ากันได้ปะเนาะครับผมแยกกัน ได้ปะ ฮะ
ไม่พอได้มูอยู่
ไหน
ของ
ขึ้นเป็นหมู่ทั้งนี้
มันหอกก็ออกบ่แตก
เอา
คนบ่ทันหา
หืม
โอ้พาเดินทางหลายนะพอได้ลูกค้านะ
หืมทั้งไหน ไปติ
มามามานี่ มันเกิดมันคงไม่ มันแตกเออมันนั่นแดนบ่บ่มันตายมันต้องเกิด
เอา ยังน้อยๆอยู่ มันเบิ่งยังไงที่นี่ นี่ครับผมพออีกแล้วครับผม นี่มัน ออกแดนๆครับผม
มันนะ
นี่นี่เดี๋ยวให้พอกันมาเบิ่งครับผม นี่
เดียนเดียน
แดนโอ้ นี่แหละครับผมเกิดแดนๆผมสิได้ลายปันเลย สาม นี่ตัวนึงอยู่นี่ สี่ห้า นี่ครับผม วิธีการหากันนี่แหละครับนี่หาคือพอกัน แต่บางคนก็จะใช้เป็นซ่อนเป็นตะพีเป็นตะลิ้วเป็นยังนี่ มานี่ จังสิละครับวิธีการหาเพิ่น อู้บางดอกดอกน้อยๆสักมัน มันใหญ่เนี่ย
มันก็ตายที่สุด
ฮะ
วัดขนาดตาย
นี่หรอ นี่แหละครับวิธีการหา นี่ครับ
หาสิไปได้เลย
อืม
พอได้เขาคุ้มเดียว อุ้มเดียวทำ
นี่ นี่แหละครับผม ไปแล้วก็หาหมูต่อไปครับผม นี่ละวิธีการหา พ่อ
เริ่มที่พ่อ
นี่ นี่ครับผม มันหลีครับผมของไม่ต้องใจเย็นหา บ่ สี่ของนี้เพิ่นไปขวดของคุณคักบ่ ฟังผิดเด้ นี่แหละครับผม เห็นไปอยู่นี่ นี่แม่ก็บอกว่า ฟังผีไหมเออ เออใช่ละ โหมันติดอยู่ข้างไม้พ่อไม่ติ เออ นี่ โอ้โหคุณครับ โอ้คุณหลายหน่อยดิล่ะคุณนะโอ้คุณนะ คุณนะมันแตกครับผมมันแตกต้องฟังพี่ มัน
โอ้มันเป็นตัว นี่
นี่แหละครับมันยื่นมู
มันจะได้ไว้
แต่ว่ามันไม่กี่แล้วไปมันมันเป็นมูนี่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 
มันจะเลิกอยู่ แม้ว่าเห็ดของเขาเลิก มันดอกมันยังหลายอยู่
ดอกน้อยมันหลายอยู่ นี่ผม เอาไปหาเบิ่งอีกครับผม
เอ้า
โอ้พี่เต็มเลยครับ
มัน
พี่ เอากันขวดเอา
มันมันขวดที่ได้ ขวดหาที่ได้บ่
มันต้องใจเย็นๆหาผมมันต้องขวดแบบ ขวดซาวหาขึ้น ขวดไปเรื่อยๆขวด ภาษากันว่าแรนดอมไปเรื่อยครับผม ขวดซุ่มไปเรื่อย เดี๋ยวก็พอมันเอง อยู่ที่ความขยันของแต่ละคนครับผม
น้ำไหลวะ
หึ
ไม่ใช่ก็ไหลดิ
ลูกหน่อย แป๊บแป๊บนั่นพี่พี่พ่อพี่พี่พ่อพ่อ
มันละมันที่ได้เกี่ยว
พ่อพี่ พี่พี่พ่อ
ไอ้หัวล้านมาได้ปะ
พี่
เบิ้งโซน
พี่ห่วย
เห็นไหม นี่นี่
เขาบอกมีไม้ขวดให้บองให้พ่อกันขวดกับผม เบิ่งห้อยกระเจ้าขวดกับผม ห้อยกระเจ้าขวด เละๆกันแล้วเว้ย
มันพอหามีมา
นี่นี่ นี่แดนนี่ โอ้ย หยิบมาขวดเอาซะเว้ย
เฮ้ย
นี่ โอ้ย แม่นบ่เพีย เพียเพียนี่ก็แม่นพ่อเพีย เพีย โอ้พี่ก็แม่นกับผมพี่ โอ้เบิ้งนี่ล่ะบ่ส่งเรานี่ พี่พี่เพีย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 ปอดมวยไงพี่ พี่พี่พี่
เอ็มตอนเดียว
พี่อีกครับผมพี่
โทรหาเสียง
ผมมีเบอร์มันมันโทรมาอยู่มั้งเมื่อกี้มันเบอร์บ่นี่
มันโคตรมันเอ็นพ่ออยู่ มาลงมาน้ำมาเข้าเนี่ย เสียแม่นเบิดทุกเสีย
นั่นก็นั่นละ
โอ้ คือเป็นมันฮะ
พี่นี่ นี่นี่ นี่ โอ้ยพยากันว่ามันไอ้ รถไถนาวะพุ่น ขวดเอาขวดเอาวะ มันรถแทรกเตอร์
คุณบอกผมนะ
โอ้พี่ครับพี่นี่เอานี่ก่อนนี่ พี่พี่พี่ครับผมพี่ครับพี่ พี่พี่ โอ้พี่ ลีไหมพี่ โอ้ เห็นปะ พี่พี่มึงพี่ก่อนพี่ มึงนี่ก่อนนี่
พูดอะไรอีกอ่ะ
โอ้โอเค ใส่ว่าซี่ไปใส่กิน ใส่ดูนี่ โมเมีย โอ้ ตาลายเดี๋ยวพอนี่ โอ้ยหอดไหนบักผงที่นี่
มันโคตรเว้ย
คุบเอาหอดไหนบักผงวะนี่ไหม มา นี่ครับผม ไปเอามาอีกครับผม มาครับหลังจากที่เขา หากันได้โดนเติบเป็นชั่วโมงแล้วครับผม ง่ายมามองสองมองสามมองแล้ว มาที่นี่สิพามาสรุปยอดครับผม สิพามาสรุปยอดว่าเขาได้ หลายบ่มือนี่ สามคน นี่ พอกัน น้องตายแล้วก็น้าขวัญครับผม มาสิพามาสรุปยอด ว่าเขาได้หลาย ปันใด อย่าตกใจนะครับอย่าตกใจบอกก่อนว่าอย่าตกใจมามาชมกันเลย นี่แหละครับผม สามคน โอ้บอกว่าไอ้กำมือเด็กกำมือเดียววันนี้ นี่ เดี๋ยวที่นี่แหละครับผมสามคนเบิ้ง โอ้ตายตาย สามคน ยางว่ามัน สิบกิโล ยางไอ้ปูน อ้อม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 ปุ่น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  ปุ่นอ้อมไปเบิดครับผม บ่มี บ่ได้ ปุ่นพอกัน เมื่อยหอบแข็งๆกับปุ่น อันนี้ก็เบิดสภาพนักศึกษา นี่ นี่แหละครับผม โอ้ทอดกันได้เท่านี้ละ เดี๋ยวเขาสิกลับบ้านกันแล้วบันทีนี้ครับผม บันทีนี้จะอยากสิบอกว่า ผู้ใดที่ซื้อกินนะครับเนาะสำหรับคนที่ซื้อกิน คันพอสิมีกำลังในการซื้อกิน แนะนำครับผมให้ซื้อกินดีกว่า ไม่แม่นว่าสิหาง่ายๆนะผมเห็ดเผาะนี่กว่าสิหาได้แต่ละขีดแต่ละกิโลโอ้โหลำบากอีหลีครับผม แห่งคนบ่หูจากปลาคืออย่างผมนี่ แห้งแล้วใหญ่เลย <laughs> ส่วนสีได้ครับผม ส่วนสีได้แต่ละดอกแต่ละอัน ไอ้คนเขาหูจากปลาเขาก็ หายากคือกันเพิ่นว่าหายากคือกัน นี่แหละครับมันก็ถึงได้ แพง เป็น ของที่มีมูลค่าสูง เห็ดเผาะครับผม มีมูลค่าสูงนี่ละ มื้อนี้นะควรกะ มาหาให้เบิ่งแล้วว่ามันหายากขนาดใดนี่ละผมขนาดสามคน ยังได้บ่ฮอด ขีดถึงบ่ ฮอดขีดบ่ <laughs> สูสีขีดถึงนี่แล้วครับผม นี่ละ เป็นอย่างเขาคือขายกันลงโลละสี่ห้าร้อยนี่สิละครับผมมันหายาก อย่างหนึ่งยุงก็หลายครับผมยุงก็หลายครับปลากระหก อย่างที่เห็นแหละห้อนก็ห้อน เอานี่แหละครับผม วันนี้นะคนก็มาถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ สำหรับคลิปนี้นะคนก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ มาติดตามกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มากันไปแล้ว